สวัสดีครับทุกคน ก็อันนี้จะเป็นความในใจสักนิดนึงนะครับ ก็คือว่า พอดีผมเนี่ยกด rank มานะครับ แล้วตัวผมอยู่อันดับที่ 5 แล้วไอ้คนอันดับที่ 4 เว้ย มันกดแย่ง support ผมไป แล้วดันไม่ออกของ sup ด้วย เคสอะแล้วคือผมอะ เลือกตำแหน่งไว้ว่าผมจะเล่น support ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเขาไม่เลือกเขาเงียบเลย แล้วอยู่ๆเขาก็มากดตัดหน้าผม แล้วผมก็แบบว่า เชี่ย จะเล่นอะไรวะเนี่ย เป็น mage ระหว่างที่ผมกำลังหาตัวอยู่ จะกดวีล่าก็ เอ้ย มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าวะ จนเวลาหมดนะครับ มันก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มาให้อัตโนมัติ ผมก็เลย เล่น mage ให้เขาตามที่เขาขอ นะครับ โชคดีที่ rank ไม่ตกดาวไม่ลด นะครับ